ฉันเนี่ยนะ จะดูแลนายอย่างดีเลย ส่วนนาย ก็ต้องดูแลฉันให้ดีเหมือนกัน เข้าใจอะ
แบบไหนอ่ะ
อืม
อืม
อ่ะ <coughs> เนี่ย นั่นแหละ นี่ เห็นเนี่ย
อืม
เวลาถ้าเรารักกันเนี่ย ถ้าผมฉันตกลงมาอย่างนี้
อืม
นายต้องเอามือเนี่ย ทัดหูให้ฉัน
เออ อ่า
แล้วก็ จูบหน้าผากให้ความหวาน ให้มันรู้สึกดีต่อใจอ่ะ เข้าใจอ่ะ
แค่นี้เอง สบายมาก
<laughs> เออ โอ้โห อืม
อยากบอกว่ารักก็ได้แต่ซ่อนไว้ในใจ อยาก ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ